ข้อความจากคนที่คุณรอ เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม อาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ สลับกันได้เนาะเหมือนกับเขาเป็นคนดุดุไหมคะ ตรงไปตรงมาโผงผาง บางทีคำพูดหรือทัศนคติของเขาสามารถ ทำให้คนเจ็บได้นะ พูดประชดเก่งก็ได้ แล้วก็เป็นคนไม่ยอมความอะไรง่าย ๆ ไม่ชอบให้ใครเนี่ยมาพูดไม่ดีใส่ ไม่ชอบให้ใครมาพูดจาเหน็บแนมประชดประชัน อาจจะเป็นคนที่ยึดมั่นในทัศนคติ วิธีคิดคำอะไรต่างๆของตัวเองพอสมควรก็จะเป็นคนแบบนี้แหละฉันเป็นคนตรงๆแบบนี้ ขวานผ่าซากแบบนี้แหละ หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ไงเนาะเขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณแล้วก็คิดถึงอ้อมกอดของคุณด้วยนะ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่เลยแหละ แล้วเขาก็หวังว่าคุณจะเข้าใจนะคะ แล้วก็รับรู้ได้ถึงการมีส่วนร่วมในครอบครัวนะคะ เช่นว่าเขาให้ความสำคัญกับครอบครัว ถ้าคุณกับเขาเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เขาก็อยากให้รู้นะว่าเขาซีเรียสจริงจังนะ ที่เราจะมามีส่วนร่วมซึ่งกันและกันนะคะ หรือเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยเอาครอบครัวเขาเป็นหลักนะ พ่อแม่พี่น้องญาติญาติเขาอย่างนี้ก็ได้อยากให้คุณเข้าใจ แล้วเขาก็บอกว่าเขากำลังมองหาวันหยุดนะคะ วันหยุดอะไรต่างๆ เพื่อที่จะได้มาหากันอาจจะเป็นรักทางไกลหรือเปล่านะคะคุณรอใครบางคนที่อยู่ไกลกันก็ได้ไงนะคะ นะเขาก็กำลังรอดูวันหยุดวันอะไรที่จะได้มาเจอกันนะเขาต้องการเก็บช่วงเวลาดีๆของความรักครั้งแรกอ่ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคุณเป็นคนรักคนแรกของเขาไหมอุ้ยเขาบอกเขาต้องการคุณค่ะ อันนี้มาปึ้งเลยนะคะ แต่ว่าเขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้มากนักอะเนี่ยเขามีแฟนมีคู่อยู่แล้วก็ได้นะ เขาก็เลยไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้มากนักนะหรือว่าเขาเนี่ยต้องใช้เวลากับพ่อแม่พี่น้องอะไรของเขาไหมเขาบอกว่าแต่เราก็จะได้เจอกันอีกนะเนี่ยก็รอวันหยุด รอวันหยุดวันอะไรต่างๆ วันว่างต่างๆนะที่พวกเราจะได้มาเจอกันอีกใต้สนอเขาบอกว่าคุณนะเข้าใกล้เขาได้มากกว่าทุกๆคนเลยนะคะ เหมือนกับไปตีซี้ตีสนิท หรือแบบเข้าไปผูกพันกับเขานะคะ ได้มากกว่าคนอื่นๆอุ้ยเขาบอกว่าเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องของเรามากเลยอะเพราะว่าเขาต้องการคุณไงหนึ่งถ้วยอะ คือเขาก็คงคิดถึงคุณแหละค่ะ หนึ่งถ้วยก็อยากจะบอกรักบอกชอบหรืออยากจะบอกว่าผูกพันหนึ่งถ้วยนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรักมันเป็นความห่วงใยความปรารถนาดีที่ให้คุณเข้าใกล้ ไม่ได้อะเขาบอกว่าพวกเขารอ คนที่ดูคลิปนี้อยู่อะผมก็เลยไม่แน่ใจว่าคนที่ดูคลิปนี้มีคู่มีแฟนแล้ว หรือคุณน่ะมีสังคมของคุณมีเพื่อนสนิทมีญาติมิตรอะไรไหมนะคะ ที่ เขาพูดขึ้นมานะ เป็นการประชดก็ได้นะคะ ว่าก็พวกเขารอเธออยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาขอเวลาหน่อยได้ไหมนะคะเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยอะมันเป็นความรู้สึก ผูกพันเป็นความรู้สึกดีๆ นะคะเนาะใครสนใจจุดเทียนอิ่นคู่รักนะคะเทียน